มากเลยครับที่มาเป็น guest ให้ผมนะครับผม
ใกล้ๆก็ได้นะพี่ไม่กัด ใกล้ๆ
เฮ้ยขอกอดทีนึงแบบแน่นๆได้ไหมครับพี่
สุดยอดมากเมื่อกี้ ดูข้างหลังที่เต้นแบบโอ้โหผมแบบ ชีวิตคนเราเราต้องเต้นกันขนาดนี้เลยใช่ไหม
จริงพี่
ขนาดผมขึ้นบันไดเมื่อกี้นะ เนี่ยหอบเลย ผมนับถือทั้งสองคนมากนะทั้งสองคนเก่งมากส่งเสียงให้เขาทั้งสองคนได้ไหมฮะ
เฮ้ย ครับผม อยากรู้ไหมว่าความเชื่อมโยงมันคือยังไง ความเชื่อมโยงมันคือเพลงที่พี่ทีเจโปรดิวเซอร์ให้เนี่ยก็คือเพลงง้อและเพลงเหนื่อยหน่อยนะ
ครับ
นี่ตบมือให้เขาหน่อยได้ไหมครับคนนี้คือ ผู้สร้างสองเพลงนี้เลยนะครับที่กำลังที่โชว์ไปเมื่อตะกี้ครับผมก็ขอบคุณมากครับผมมีพี่เป็นแรงบันดาลใจในการแบบแรปอะไรอย่างเงี้ยผมก็ฟังตลอดเลยอยากใส่ Converse ไปเตะเรา พี่การที่พี่ร้องแบบนั้นอ่ะผม พี่ร้องผมคิดว่าพี่ร้องได้ยังไงมันแบบมันทั้งเท่มันทั้งแบบ เฟี้ยวมันทั้งยังไงก็ไม่รู้อะพี่
อยากลองไหม
โอ้ มันจะดี
สักรอบไหมลองดูไหม
อ๋อ
มีใครอยากได้ยินโฟร์ทร้อง Super Saiyan บ้างไหม
โหมันจะหยาบคายไปไหมพี่มามีจะรับได้ไหม เดินทาง อยากใส่ Converse ก็ไปตีเขา อ่า
ก็นั่นแหละขอบคุณมากแล้วก็ เพลงง้อนะครับก็ยินดีด้วยล้านวิวแล้ว
เฮ้ยครับโอ้ ครับ โอ้ร้อนร้อนครับผม
ก็ยินดีกับเจมีไนน์ด้วย Someone Like Me ก็ล้านแล้วใช่ไหมฮะ สุดยอดมากเลยทุกคนน่ารักมากเลยครับผม
ไหนๆเนี่ยเพลงง้อเนี่ยล้านวิวแล้วเนี่ย พี่มาเต้น TikTok กับผม
อ๋อก็คือเอาโปรดิวเซอร์มาเต้นเลย
ใช่แล้วก็เดี๋ยวรบกวนนะ คนข้างหน้าเนี่ยตัดลง TikTok เลย
มาเรามาเดินมาด้วยกันตบเฮ้ย สอนเต้นด้วยสอนด้วยสอนด้วย
จริงเหรอพี่จะเต้นจริงเหรอผมพูดเล่นๆเฉยๆโอเค
เอาดิ สอนนะ
มันจะเป็นถ้าอ๋อผมไม่ต้องสอนร้องแล้วพี่เตะแล้ว มันเป็นหัวใจความอย่างนี้ครับถ้าฉันไม่รัก
โอเค
ไม่ง้อ มีก้อยครับ ไม่งอนถ้าเธอ งอนฉันจะไม่ยอมแล้วก็อันนี้แค่เก็บแค่นี้ก็มาอะไร
ผมว่าแค่นี้น่าจะดีกว่านะฮะเพราะว่า
โอ้ย
อย่างที่บอกนะฮะ เรื่องการเต้นผมให้ทั้งสองคนดีกว่านะฮะแต่ว่า มีเรื่องอยากจะฝากนิดนึงนะไหนๆก็ปกติผมไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตใหญ่บ่อยนะครับไม่ค่อยเจอผู้คนเยอะๆอย่างนี้นะครับผมก็
เออ
ฝากคอนเสิร์ตใหญ่ของผมด้วยนะวันที่ 28 กันยายนนี้นะครับผม จะเป็นคนหนึ่งที่ไปดูครับผม
ถ้าผมว่า
ฝากผมไปดูด้วยนะวันที่ 28 กันยายนนี้ที่ M Sphere นะครับ UOB Live นะครับผมก็ถ้าใครอยากเห็นก็ไปดูกันได้นะครับผมก็ ให้ตั๋ว VIP โฟร์ทกับเจมส์เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยขอบคุณ ฉีก
เอาไปขายต่อ
โอเคต่อ
มา โอเคพร้อมไหม
พร้อมครับ
วันนี้เราจะได้ยิน โฟร์ทร้องเพลงที่มีคำหยาบเยอะที่สุดในชีวิต ครับ โอเคนะ
ขออภัยถ้าไม่ค่อยสุภาพนะครับ
โอเค